JK โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านมือสองทำเลค้าขายได้ อยู่ติดถนนลาดยางค่ะ ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ บ้านพร้อมที่ดินติดถนนลาดยางเนื้อที่ขนาด 251 ตารางวาค่ะ อยู่ใกล้กับเทศบาลพิกุลออก 300 เมตร ห่างจากแยกบ้านนา 1.3 กิโลเมตรนะคะ ราคาแปลงนี้ 1,600,000 บาท ปรับภูมิทัศน์สำหรับการอยู่อาศัยได้ค้าขายได้นะคะ เปิดห้องเช่าก็ได้ค่ะ การเดินทางก็สะดวกนะคะ 1,600,000 บาท บ้านมือสองพร้อมที่ดิน 251 ตารางวา อยู่ใกล้สวนน้ำนครนายกด้วยนะคะ อยู่ใกล้กับเทศบาลตำบลบ้านนาค่ะ สนใจติดต่อทักคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดเข้าชมพื้นที่นะคะ ติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป รูปอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ท่านก็สามารถที่จะทักเข้าไปคุยไปขอข้อมูลจากผู้ขายเพิ่มเติมกันได้นะคะ เนื่องจาก JK โนก็เพียงนำเสนอตามข้อมูลที่ผู้ขายเขาลงไว้เบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยสำหรับท่านที่อยากต้องการลงโฆษณาขายบ้านขายที่ดินอสังหาต่างๆ ทักหา JK โนได้เลยนะคะ มีลิงก์ไลน์สำหรับการติดต่อเพื่อลงโฆษณาด้วยนะคะ อยู่ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเช่นกัน ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ